กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมคลิปนี้นะครับ ผมจะมา รีวิวและให้ดูรอกทั้งหมดที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง ยี่ห้ออะไรบ้าง สเปคแบบไหนบ้างนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ นี่คือด้านหน้าของผมก็คือรอกทั้งหมดที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับผมก็จะมาบอกว่า รุ่นนี้ใช้ดีหรือเปล่า ข้อดีข้อเสียคืออะไร ติดตามชมกันเลยครับผม เจ้านี่ก็คือ รอกชิมาโน่ไคอัส รอบ 6.3 นะครับ กำลังเบรก 5 กิโลนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นสีดำนะครับ แขนหมุนซ้ายนะครับผม นี่ครับ ดีไซน์ของเขาก็สวยงามนะครับผม เป็นรอก ชิมาโน่ตัวแรกของผมเลยนะครับ ที่ผมซื้อมา ใช่ ตอนนั้นก็เก็บเงินซื้อด้วยตัวเองนะครับ เก็บเงินซื้อตอนนั้นแบบ อยากได้รอกแบบดีๆสักตัวครับ ผมก็เก็บเงินวันละนิดวันละหน่อยครับ เป็นระบบเม็ดหน่วง ไอ้ไม่ใช่สิ เม็ดลาครับผม ระบบหน่วงเม็ดลานะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดลาอยู่ข้างในครับ ส่วนคร่าวๆ ข้อมูลผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับ อันนี้ก็ผมก็บอกเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผม แต่การใช้งานนี่ โอเคเลยครับ เจ้ารอกตัวนี้ก็เป็น Daiwa CC80 นะครับผม อัตราทด ความเร็ว 7.5 นะครับ เป็นหมุนซ้ายนะครับผมกำลังเบรกแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่ ผมซื้อมาผมก็เน้นใช้งานอย่างเดียวเลยครับ เป็นรอกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นรอกที่ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ อยู่ใน 2,000 ต้นๆอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ร้านบางร้านก็ขายด้วยครับ แต่ตอนนั้นผมได้มาอยู่ที่ 2,000 ต้นๆมั้งครับ เป็นรอบ 7.5 นะครับ เป็นรอบไวครับ เป็นรอบสูงมากเลยครับ ใช้กับพวกเหยื่อผิวน้ำดีมากเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เป็นรอกที่แบบใช้ทนอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นระบบเม็ดหน่วงนะครับ แม่เหล็กเม็ดหน่วงนะครับ ด้านใน นี่นะครับ ก็เป็นเม็ดหน่วงแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก ใช่เป็นแม่เหล็ก ก็ข้อดีก็ดีนะครับ ผมก็ใช้งานได้ปกติอัดปลาชะโดได้ ผมเคยเอาไปอัดชะโดอยู่ ใน EP เก่าๆอะครับ ลองเลื่อนไปหาดูนะครับ ผมก็รีวิวไปอัดกับปลาชะโด ตีพวกเหยื่อเบาโอเคเลยนะครับ พวกเหยื่อยางเหยื่อเบาตัวเล็กๆก็ตีได้นะครับผม แต่ก็ต้องใช้สายเล็กๆหน่อยนะครับ พวก PE 1 1.5 PE 2 ก็ใช้ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น PE 2 อยู่นะครับผม ระยะการตีก็ไกลไกลพอสมควรเลยแหละครับ ก็แนะนำเลยนะครับ เป็นรอกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ Daiwa CC 80ครับผม มารอกตัวต่อไปกันเลยครับ เป็นรอก Shimano Casitas นะครับผม เป็นรอบ 7.2 นะครับกำลังเบรก 5 กิโลหมุนขวานะครับผม เป็นรอบอีกหนึ่งตัวของผมนะครับ ที่ว่าเป็นตัวที่โปรดของผมนะครับ ที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับผม ก็น้ำหนักเบาเลยนะครับ น้ำหนักดี ไม่หนักมากครับ ตีไกลด้วยครับใช้งานทั้งวันนี่ตีแบบไม่เมื่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับผม ผมได้มาราคาตอนนั้นเป็น 2,000 บาทมั้งครับ ก็กัดฟันซื้ออยู่เหมือนกันครับก้ำกึ่งแบบว่า ใจหนึ่งแบบเอ้ยมันเป็นรอกมือสองนะอะไรอย่างนี้ แต่ก็เช็คสภาพเช็คอะไรลูกปืน อะไรก็ไม่มีปัญหาครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาก็ ไม่มีตำหนิอะไรครับ ใช้งานปกติ ไม่แตกต่างจากมือหนึ่ง ราคามือหนึ่งอยู่ที่ 3,000 ต้นๆนะครับ ใน Lazada ในอะไรผมก็สังเกตอยู่บางร้านก็ขาย 3,000 กว่า 3,000 3,200 3,500 อยู่ประมาณนี้ครับ ราคาน่าจะลดลงมาอยู่นี่ครับ ไม่ห่างมากนะครับผม การใช้งานก็ดีเลยครับ แนะนำเลยครับ เป็นรอกที่ดีตัวหนึ่ง ดีไซน์ก็สวยงามนะครับ ล้ำทันสมัยดีผมว่าผมชอบนะรอกตัวเนี้ย มาถึงรอกตัวนี้แล้วนะครับผม เป็น Shimano SLX นะครับผม เป็นรอบ 7.2 นะครับ หมุนขวา กำลังเบรกก็ 5.5 กิโลครับผม นี่ฮะ ดีไซน์ ผมชอบดีไซน์มันนะ ผมกัดฟันซื้อเลยละตัวเนี้ย ราคามันก็จะสูงอยู่หน่อยสำหรับผมนะ อยู่ในราคาที่ผมได้มือหนึ่งมาตอนนั้น 2,800 2,000 2,000 ปลายๆครับเหยียดเหยียด 3,000 ครับ มันจะมีรุ่นพี่อยู่ของมันอยู่อีก 2 รุ่นนะครับ ผมจำไม่ได้เป็นรุ่นแหละ เป็นรุ่น DC แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับ ที่มันมี ฝาหน่วงอยู่ตรงเนี้ย ครับ ตอนนั้นก็ตัวนั้นก็จะเป็นอยู่ที่ราคา 3,500 ได้ครับ 3,500ราคามันหนักเกินไปผมก็ไม่ไหวแหละ ตอนแรกก็แบบ จะเก็บเงินอีกนิดนึง จะซื้อตัว DC อ่ะมันจะเขียนว่า SLX DC ตรงเนี้ยครับ พอตีมันจะมีเสียงวีดเสียงวีดอยู่ครับ อะไรเงี้ยอาจจะอีกตัวหนึ่งก็ได้ อ่ะ เป็นคาซิตัสก็ได้อ่ะ ถ้าเป็นคาซิตัสเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวช่วยพ่อหน่อยลูก หลุดสิ เดี๋ยว ช่วยพ่อหน่อยเนี่ยครับถ้าเป็นรุ่นเก่าปุ๊บแกะปุ๊บมันจะหลุดเลยหลุดเลยอย่างนี้เลยหลุดปุ๊บหล่นอย่างนี้เลยบางทียืนตีอยู่เอาแล้วจะปรับเม็ดหน่วงแกะปุ๊บอันนี้หล่นพื้นโบ๊ะเป็นรอยอย่างเงี้ยผมก็แบบ มันก็แบบว่าใช่ไหมรุ่นเก่าแล้วก็แบบเอ้ยนี่รุ่นใหม่ว่ะเจ๋งว่ะแม่งแกะปุ๊บห้อยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวหล่นหายอะไรอย่างเงี้ยแกะฟึบ ล็อกปกติใช้งานได้ปกติ เนี่ยครับข้อดีของมันผมก็แนะนำเป็นรอกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ SLX DC นะครับผมไม่ใช่ DC SLX ตัวธรรมดานะครับ มาถึงรอกตัวสุดท้ายนะครับที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับผม ก็เป็นเจ้าโบเคนนะครับ เป็นรอบ 6.3 นะครับผม กำลังเบรกเยอะมาก 8 กิโลครับตัวนี้ ผมเลย เป็นรอกตัวแรกด้วยครับที่ผมหัดตีรอกเบสนะครับคือแบบตอนนั้น โอ้ผมใช้มาตั้งแต่ กี่ปีวะ5 ปีที่แล้วครับตั้งแต่ม.3 ตั้งแต่ผมอายุ 14 ได้ครับตอนเนี้ย นี่ครับซื้อมาตอนนั้นแบบเก็บเงินซื้อแบบค่าขนมแบบได้ไปละ30 บาทอย่างเงี้ยผมก็กิน10 บาทเก็บ20อย่างเงี้ยผมก็เก็บมาโอ้โหนานอยู่นะ เก็บปุ๊บแล้วก็ตัดสินใจซื้อเจ้ารอกตัวนี้มาหัดตีแล้วมันเป็นรอกที่ทนมากท่านผู้ชมแบบ ทนไม่ทนลองคิดดูดิผมใช้มาตั้งแต่ ตอนยังเด็กๆอ่ะตอนหัดตีครั้งแรกอ่ะมันก็ยังแบบ ยังคงทนมาทุกวันเนี่ย มันเป็นรอกที่ดีเลยนะผมยังเห็นใน Lazada ยังมีขายอยู่เลยนะ Lazada Shopee อ่ะลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับรอกที่ผมมีอยู่ทุกตัวนะครับผมก็จะ บอกคร่าวๆนะครับข้อมูลคร่าวๆครับผมก็ไม่รู้อะไรมากมายส่วนใหญ่ผมก็ชอบตัวไหนผมก็ซื้อมาใช้ในงานนะครับผมอันไหนดีผมก็บอกว่าดีนะผมก็จะบอกว่าแนะนำตัวเนี้ยดีดีอย่างนี้ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมครับอะไรดีที่ผมก็แนะนำหมดเลยครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ตอนนี้ยอด Subscribe ผมอยู่ที่240 คนมั้งครับผมตั้งเป้าไว้สัก ยอด Subscribe สัก500 คน ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะใครที่เข้ามาดูก็ช่วยผม Subscribe หน่อยนะครับ ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมดูก็อะไรดีก็ผมก็แนะนำว่าดีอะไรที่ไม่ดีผมก็ บอกว่าก็มีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างนี้ก็บางทีก็ออกไปตกปลาบ้างอาจจะทำคลิปแบบทำอาหารบ้างเที่ยวป่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สไตล์นี้นะครับผม ก็ ใครที่เข้ามาดูก็ช่วยผม Subscribe หน่อยนะครับขอร้องเลย <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น ก็ ก็นี่ครับเป็นรอกคร่าวๆของผมที่ผมใช้งานอยู่นะ ข้อมูลตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยครับ อะไรที่แบบพูดจาที่แบบไม่เข้าหูอะไรก็ ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้รอก ที่ผมมีอยู่ก็แนะนำคอมเมนต์มาได้ครับ แบบว่ามันดีไหม หรือว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ แชร์กันได้ครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ